สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS Podcast มหกรรมหนังสือซึ่งเริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม กำลังเป็นพื้นที่วัดคะแนนและความนิยม เป้าหมายอาจเป็นสำนักพิมพ์ อาจเป็นนักเขียน แต่ความที่จากการเข้ามาของพรรคอนาคตใหม่ ในการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการทั่วไป เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือการเข้ามาของปรากฏการณ์ใหม่ นั่นก็คือการสมานเอกภาพระหว่างการเมืองกับวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน จึงไม่เพียงแต่มีการตีพิมพ์งานของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หากแต่ยังมีการนำเอางานของนายปิยบุตรแสงกนกกุลออกมาเผยแพร่ ยิ่งเมื่อพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางหนึ่งเกิดพรรคก้าวไกล อีกทางหนึ่งเกิดคณะก้าวหน้า สะท้อนให้เห็นถึงการเติบใหญ่และพัฒนา จึงในวาระอันเหมาะสมหนึ่งก็มีการจัดตั้งมูลนิธิและมูลนิธิคณะก้าวหน้าก็ออก action ไม่เพียงแต่ ผ่าน Common School หรือหากแต่ยังได้จัดตั้งเป็นสำนักพิมพ์ขึ้นมา งานมหกรรมหนังสือจึงถูกแปลเป็นพื้นที่ทางการเมือง ผ่านจากยุคที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ เข้าสู่ยุคที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดำรงตำแหน่งดำรงอยู่ในสถานะแห่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล มีคำถามตามมามากมายว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสร้างปรากฏการณ์ได้ทัดเทียมกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือไม่ ขอแนะนำให้สัมผัสผ่านงานมหกรรมหนังสือในขณะนี้ ภาพที่ปรากฏเมื่อนางสาวพนิกาวานิชนำเที่ยวงานมหกรรมหนังสือก็คือมีผู้ไปเข้าคิวยาวเหยียดเพื่อนำหนังสือวิถีก้าวไกลให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เซ็น ความยาวเหยียดไม่แพ้ที่เคยเห็นกับโน้ตอุดม ไม่แพ้ที่เคยเห็นกับวรสิงห์ประเสริฐกุล ไม่แพ้ที่เคยเห็นกับหนุ่มเมืองจันทร์ ความยาวของคิวเป็นคำตอบอย่างดีต่อทิมพิธา พรรคอนาคตใหม่สร้างปรากฏการณ์ในการปักธงความคิดได้อย่างคึกคัก นับแต่การเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการทั่วไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาพของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกลายเป็นความหวัง จากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เข้าแบกรับบทบาทเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล ปรากฏการณ์จากมหกรรมหนังสือเป็นคำตอบหนึ่งในวัฒนธรรมในทางการเมือง และจะชี้ขาดอย่างแท้จริง เมื่อเข้าสู่สนามเลือกตั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ